สวัสดีครับ ชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอนำเสนอนะครับ วิธีการปลูกหอมแดงของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะปลูกช่วงเดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา หรือว่าปลูกผักเดือน 12 ล่ะพี่น้อง นี่แปลงเดือน 12 เนี่ยก็สิเฮ็ดเป็นแปลงแบบเรียบๆ เด้พี่น้อง แปลงเรียบนะครับ ก็สิยกร่องขึ้นนิดนึงนะครับ หลังจากไถพรวนคาดเรียบร้อยนะครับ ก็สิยกร่องนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำไหลตกนะครับ บางคนเพิ่นก็สิปลูกแบบบ่ติดสปริงเกอร์นะครับ บางคนก็ติดสปริงเกอร์นะครับ พอได้แปลงเสร็จเรียบร้อยนี่นะครับ เพิ่นวางสปริงเกอร์เรียบร้อยนะ ก่อนปลูกเพิ่นก็สิหดน้ำให้ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง หดน้ำให้ฉ่ำๆ ให้เปียกๆ นะครับ นี่ลักษณะของเพิ่นสิเป็นลักษณะจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสินำไปเฮ็ดต่อก็ได้นะครับ หดน้ำ หลังจากหดน้ำเปียกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นก็สิมา เนี่ยฮะ ลากพิมพ์นะครับ นี่คือเป็นพิมพ์ แม่พิมพ์ของการปลูกหอมนะครับ เดือน 12 สิเอาเหล็กเชื่อมต่อกันนี่แหละพี่น้องนี่ เฮ็ดเป็นแถวเป็นแถว มีด้ามจับเนี่ย เพราะว่าตัวนี้สิใส่รากไปนะครับ นี่ครับ ส่วนความห่างของพิมพ์นี่ก็แล้วแต่พี่น้องสิระบุเอานะครับ ผู้ใดตัวนี้เป็นผักหัวใหญ่ก็สิใส่พิมพ์ 17 เซนติเมตรนะครับ เอิ้นว่าพิมพ์ 17 บางคนก็พิมพ์ 14 15 16 ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าพิมพ์ห่างนี่มันก็สิหัวใหญ่นะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็สิใส่วิธีการลากนะครับ ปักลงแล้วก็ลาก ลากไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย หลังจากที่เราหดน้ำแล้วนะครับ นี่ ลากไป ลากไป ลากไปจนสุดแปลงพู้นล่ะพี่น้อง ลากไปมันก็สิปักไปเรื่อยๆ ปักไปเรื่อยๆ มันก็สิเป็นแถวนะครับ สวยงามนะครับ นี่ค่อยๆ ลากไปนะครับ ชมไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ผู้ใดสิเอามาเฮ็ดตามก็เชิญได้เลยครับเด้อ หลังจากสิลากไปแล้วนี่พี่น้องนี่ มันก็สิเป็นฮูเป็นฮูเป็นฮูไปจั่งซี้นะ ความห่างก็อยู่ที่ 17 เซนติเมตรตามพิมพ์นะครับ ตามแม่พิมพ์นะครับ นี่ ลักษณะสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ สวยงาม แล้วก็เวลาปลูกมันก็สิปลูกเสมอกันนะครับ นี่นะครับ ทีมงานปลูกเพิ่นก็สิเหน็บไปตามฮูเลยพี่น้องนี่ ย่างเดินหน้า ย่างเดินหน้า เรียงแถวย่างเดินหน้า เอาหอมแดงที่เฮาแกะเรียบร้อยนี่นะครับ เหน็บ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 ลงไปเลย คนปลูกนี่ก็ต้องชำนาญเด้นะครับ เพราะว่าต้องเอาทั้งฮากลงนะครับ บางคนก็ลืม เอาทางอันนี้ ทางสูงลงไปข้างล่าง หอมบ่ออกก็มีนี่ ปลูกแล้วสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ ปลูกแล้วสิเป็นจั่งซี้สวยงามนะครับ ปลูกไปนะ ผู้ใดปลูกจักไร่ ปลูก 2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละสวนนะครับ นะครับ ลักษณะสิเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อย เพิ่นก็สิเอาฟางนะครับพี่น้อง ฟางกลบ ฟางแห้งเฮานี่ล่ะ ตามไฮ่ตามนา ฟางข้าวเฮานี่ เอามากลบนะ เอามาปกนี่นะฮะ นี่ ทีมงานเพิ่นปกไปเรื่อยของเพิ่นนี่ กลบไป กลบไป กลบไปจนเต็มพื้นที่ละ ปลูกจักไร่ก็กลบให้หมดนะครับ ส่วนวิธีการหดน้ำนี่เพิ่นก็ขึ้นอยู่กับสวนเพิ่นว่าเพิ่นสิหดสปริงเกอร์ หรือว่าสิหดแบบดึงสายนะครับ ตัวนี้หดแบบสปริงเกอร์นะครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากกลบเฟืองเรียบร้อยก็สิมาเปิดน้ำทับอีกทีหนึ่ง เปิดน้ำทับบ่ให้ฟางมันปลิวหนีนะครับ นี่ เปิดน้ำไหลไป ไหลไป ไหลไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นอีก 2 มื้อนะครับ ก็สิมาทำการพ่นยาคุมหญ้านะครับ พ่นยาคุมหญ้าให้แปลงหอมนี่นะครับ บ่ให้มีหญ้าวัชพืชขึ้นมานะครับ ตัวนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับนี่ ตัวนี้ก็ขนาด 2 ไร่เศษ 2 ไร่ 2 งานนะครับพี่น้อง ชมแล้วเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามชมนะ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ